ฮัลโหล ฮัลโหล 你好你好 ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่มาเลเซีย airport นะคะ KLIA2 นะคะ เป็น airport ใหม่ของที่นี่นะคะทุกอย่างดูใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็นายแบบของเราวันนี้จะเป็นพ่อบ้านลีนะคะ แล้วก็ช่างกล้องก็จะเป็นน้องอิงลี่ของพวกเรานั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ดูสิคะทางเข้านะคะ สนามบินนะคะ ก็จะมีร้าน Old Town White Coffee นะคะร้านนี้นะคะจะเป็นร้านดังมากๆเลยค่ะในมาเลเซียนะคะ แล้วก็มีหลายสาขามากๆนะคะมันเป็นกาแฟชื่อดังอะค่ะ มันเป็น White Coffee อะค่ะ ของที่มาเลเซียค่ะ แล้วก็คือมีชื่อเสียงเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีแทบทุกๆที่ที่คุณแบบว่า เวลาที่คุณมาเที่ยวที่มาเลเซียก็จะมีร้านนี้อะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในสนามบินกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเช็คนะคะ เช็คว่าเราจะ plan ว่าจะโหลดกระเป๋าก่อนไหม หรือจะไปทานข้าวก่อนไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เด็กๆก็เริ่มรู้สึกว่า <laughs> เด็กๆจะหิวกันแล้ว ก็เลยคุยกันกับพ่อบ้านลีว่า เออ อย่างนั้นเราก็ไปโหลดกระเป๋ากันก่อน แล้วก็เข้าไปเช็คอินที่ gate เนาะ แล้วก็เข้าไปทานอาหารข้างใน gate กันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะของสนามบินที่มาเลเซียค่ะ KLIA2 นะคะ ทุกอย่างดูใหม่หมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่เคาน์เตอร์เช็คกระเป๋ากันเนาะ จริงๆแล้วอะค่ะ คือวิดีโอเนี้ยน้องอิงลี่อะค่ะ ถ่ายให้แม่นุ้ยนานมากๆแล้วค่ะ แม่นุ้ยก็ดองวิดีโอนางเป็นปีเลยค่ะ คือเราเดินทางกลับไทยวันที่ 23 เดือน 11 นะคะ ของปีที่แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วเราย้ายมาอยู่ที่มาเลเซียตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วของปีที่แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือพ่อบ้านลีก็หาเคาน์เตอร์จะเช็คอินนะคะ ก็เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็คือว่า คือคุณสามารถเช็คอินได้ด้วยตัวเองนะ มันจะมีเครื่องอะค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ในการช่วยในการเช็คอินกระเป๋าหรือโหลดกระเป๋านะคะ คุณจะต้องไปที่เครื่องอะค่ะ แล้วก็กดใส่ข้อมูลทุกอย่างอะค่ะ มันก็จะปริ้นเอกสารมาให้ แล้วคุณก็เอาไปติดไว้ที่กระเป๋า แล้วก็ เหมือนทุกอย่างอัตโนมัติอะค่ะ AI ช่วยหมดเลย เราก็คือต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ โอเคค่ะ พ่อบ้านลีนะคะ ก็แจ้งว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่านะคะ กระเป๋าของพวกเราเนี่ยน้ำหนักมันเกิน ก็คือสามารถทำได้คือต้องถ่ายเทอะค่ะ ให้มันมีความ balance กันเนาะ แล้วมันก็น้ำหนักจะไม่เกินเนาะ ก็เลยมีการพูดคุยกัน ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ ทริปนี้อะค่ะ เราไปทำธุระที่เมืองไทยเนาะ เราไม่ได้ไปพักผ่อนเนาะ คือมีความจำเป็นที่ต้องกลับไทย แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณยายอะค่ะ คุณแม่ของแม่นุ้ยก็ไม่สบาย หวังว่าการที่พวกเรากลับไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาส แล้วก็จะได้แวะไปเยี่ยมท่านถึงจะไม่ได้เป็นระยะเวลาที่นานมาก แต่ว่ามันก็ดีต่อใจเนาะ
Wow, ini you so fast ah. Ooh. Where are you going? Ah?
Go Thailand.
You call Thailand ah? Oh.
Yeah.
How about Wei Xian?
I go Thailand.
You call Thailand ah? Oh, let's go.
Yay.
Go straight, go straight.
จับมือได้จับมือได้
This is the new airport KLIA2. So we all haven't come here before, you see. A lot of aeroplane outside in here, you see.